กองทุนพัฒนากีฬาหรือการกีฬาแห่งประเทศไทย อยู่ในกระบวนการที่ต้องให้ความสำคัญอย่างมาก ทางกองทุนได้ตั้งเป้าไว้นะครับ บางท่านก็มองเรื่อง Sport City เราต้องให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนากีฬาอาชีพ ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีกีฬาฟุตบอลอาชีพ วันนี้การดำเนินการของกองทุนบางครั้งการให้การสนับสนุนสโมสรต่างๆ ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำต้องเข้าใจนะครับ ลีกภูธรเมื่อเทียบกับลีกในระดับไทยลีก การสนับสนุนของสปอนเซอร์นั้นหาได้ยากมาก ฉะนั้นมีสโมสรหลายสโมสรที่พยายามจะสร้างเด็กในท้องถิ่นเพื่อให้เป็นนักกีฬาอาชีพ เพื่อเป็นการส่งออกนักกีฬาของตนเอง แต่ว่าประสบปัญหาอุปสรรคก็คือขาดแคลนงบประมาณ ท่านได้ตั้งเป้าไว้ สามร้อยยี่สิบ ล้าน ในการพัฒนากีฬาอาชีพนั้น ผมคิดว่ายังไม่เพียงพอที่จะสนับสนุน วันนี้ความถดถอยของกีฬาอาชีพมักก็เกิดมาจากการบริหารจัดการกองทุนที่ยังไม่มีประสิทธิภาพ สโมสรที่เขาอยู่ในเมืองที่เจริญแล้ว ก็ต้องต้องหานักเตะมาจากภูธร แต่การสร้างนักเตะภูธรให้มีคุณภาพให้มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีนั้น ก็จำเป็นต้องส่งเสริมเรื่องของ การพัฒนาอุปกรณ์เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาให้กับศูนย์กีฬาต่างๆในจังหวัดต่างๆด้วย ผมเชื่อว่าหลายจังหวัดในพื้นที่ภูมิภาคต่างๆของประเทศนั้นเยาวชนสนใจกีฬาฟุตบอล แต่สิ่งหนึ่งที่ฟุตบอล ไม่สามารถพัฒนาได้ในพื้นที่ภูมิภาคต่างๆก็คือขาดแคลนเรื่องสนามกีฬา ขาดแคลนเรื่องอุปกรณ์ ขาดแคลนบุคลากรที่มีความสามารถฝากไปยังทางกองทุนพัฒนากีฬานะครับว่าการพัฒนากีฬาอาชีพนั้นให้ความสำคัญลีกภูธรที่เป็นสโมสรเล็กๆเพราะว่าเขาก็หาสปอนเซอร์ยากอยู่แล้วแต่ท่านมาจัดสัดส่วนในการจัดสรรงบประมาณให้ความสำคัญลีกภูธรกีฬาฟุตบอลก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ท่านซูการ์โน มัทา อีกเป็นท่านสุดท้ายนะครับจะได้ให้ทางกองทุนได้ชี้แจงครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมซูการ์โน มัทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ ก็ขออนุญาตอภิปราย รายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกับเพื่อนสมาชิก ได้ตั้งข้อสังเกตไปนะครับก็คือว่า น่าจะเป็นกระบวนการที่ล่าช้าก็ฝากท่าน ประธานกองทุนด้วยนะครับว่าการรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรนั้น ถ้ามันล่าช้ามากมันก็ไม่เป็นปัจจุบันทันที่มันเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับทำให้เราไม่สามารถเจาะลึกในรายละเอียดได้ ท่านประธานครับ ผมต้องขออนุญาต นำเรียนผ่านเรื่องของกองทุนพัฒนากีฬา จริงๆแล้ว กองทุนพัฒนากีฬาหรือการกีฬาแห่งประเทศไทย อยู่ในกระบวนการที่ต้องให้ความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบสาม แล้วก็มีเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬา ช่วงนั้นเรามีการผลักดันพรบกฎหมายกีฬาอาชีพ แต่พอมาดูในเรื่องของเงินกองทุนพัฒนากีฬาอาชีพ ทางกองทุนได้ตั้งเป้าไว้นะครับ ผมก็จะให้ความสำคัญว่า บางท่านก็มองเรื่อง sport city แต่ผมคิดว่าวันนี้ เราต้องให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนา เรื่องของกีฬาอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ กีฬาอาชีพที่ได้รับความสำคัญได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนนอก เหนือจากกีฬามวยไทยแล้วนะครับ ก็มีกีฬาฟุตบอลอาชีพ แต่ปัญหาที่ประสบมาก ผมคิดว่า วันนี้การดำเนินการของกองทุนพัฒนากีฬา โดยเฉพาะการส่งเสริมการพัฒนากีฬาอาชีพ นั้น บางครั้งการให้การสนับสนุน กองเอ่อสโมสรต่างๆ ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำต้องเข้าใจนะครับ ลีกภูธร ไม่ว่าจะเป็นลีกภูธรในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อเทียบกับลีกในระดับไทยลีก การสนับสนุนของสปอนเซอร์นั้น หาได้ยากมาก ฉะนั้นมีสโมสรหลายสโมสรที่พยายาม จะสร้างเด็กในท้องถิ่นเพื่อให้เป็นนักกีฬาอาชีพ เพื่อเป็นการส่งออกนักกีฬาของตนเอง แต่ว่าประสบปัญหาอุปสรรคก็คือขาดแคลนงบประมาณ ฉะนั้นก็อยากฝากกองทุนกีฬาว่า ท่านได้ตั้งเป้าไว้ สามร้อยยี่สิบ ล้าน ในการพัฒนากีฬาอาชีพนั้น ผมคิดว่า ยังไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อยากให้ตั้งข้อสังเกตผ่านถึงประธานกรรมการกองทุนกีฬาด้วยว่า การที่จะสนับสนุนกีฬาเราจะต้องดูว่า ควรจะดูกีฬาในพื้นที่ ที่มันเริ่มต้นโดยได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะลีกภูธร หรือฟุตบอลอาชีพที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าในลีกภูธรนั้นเดิม ในยุคหนึ่งนะครับได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก ไม่ว่าทีมแต่ละสโมสรที่เข้ากันแข่งขันกันจะมีพี่น้องประชาชน มาให้ความสนใจมาเชียร์ลูกลูกหลานของตัวเองมาเล่นฟุตบอลอาชีพ แต่วันนี้ ความถดถอยของกีฬาอาชีพ มันก็เกิดมาจากการบริหารจัดการกองทุนที่ยังไม่มีประสิทธิภาพ ถ้าเรามองเห็นนะครับดูแล้วเราจะเห็นว่า วันนี้กองทุนกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลอาชีพนั้นทำไมทีมชาติไทยมีแต่ตั้งเป้าแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเพราะเรา พัฒนา อยู่ที่เรื่องของความเจริญผมอยากบอกว่า สโมสรที่เขาอยู่ในเมืองที่เจริญแล้วก็ต้องต้องหานักเตะมาจากภูธรแต่การสร้างนักเตะภูธรให้มีคุณภาพให้มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีนั้น ก็จำเป็นต้องส่งเสริมเรื่องของ การพัฒนาอุปกรณ์เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาให้กับศูนย์กีฬาต่างๆในจังหวัดต่างๆด้วยหรือแก่สโมสรต่างๆด้วยอันนี้ก็อยากฝากเป็นประเด็นข้อสังเกตที่ผมให้ความสำคัญมากเพราะหนึ่ง ผมก็เคยทำฟุตบอลสโมสรฟุตบอลอาชีพแม้จะไม่ใช่ระดับ ไทยลีกหนึ่งแต่เราคิดว่าการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องๆบรรดาเยาวชนที่สนใจกีฬาผมเชื่อว่าหลายจังหวัดในพื้นที่ภูมิภาคต่างๆของประเทศนั้นเยาวชนสนใจกีฬาฟุตบอลแต่สิ่งหนึ่งที่ฟุตบอล ไม่สามารถพัฒนาได้ในพื้นที่ภูมิภาค ต่างๆก็คือขาดแคลนเรื่องสนามกีฬาขาดแคลนเรื่องอุปกรณ์ขาดแคลนบุคลากรที่มีความสามารถฉะนั้นขอฝากไปยัง ทางกองทุนพัฒนากีฬานะครับว่าการพัฒนากีฬาอาชีพนั้น ให้ความสำคัญ ลีกภูธรที่เป็นสโมสรเล็กๆเพราะว่าเขาก็หาสปอนเซอร์ยากอยู่แล้ว แต่ท่านมาจัดสัดส่วนในการ จัดสรรงบประมาณโดยคำนวณ ดูเรื่องของความสนใจบางครั้ง ไทยลีกหนึ่งได้มากกว่าลีกระดับห้านะครับอันนี้ก็อยากฟังเป็นข้อสังเกตว่าให้ความสำคัญลีกภูธร แล้วเรามาจะมันกีฬาฟุตบอลก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ